โอเคนะครับ มาเข้าเกมมาก็เจออะไรสุ่มลอตเตอรี่ห้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งพัน ทุกคนได้อะไร ผมเชื่อตัวเองได้ห้าสิบแน่นอนนะ <laughs> ไม่ มันจะมาสองสามสี่ครั้งที่มันมาผมก็ไม่เคยได้เกินห้าสิบสักครั้งเลย ผมเชื่อเลย <laughs> ไม่เดาอนาคตตัวเองล่วงหน้าได้ อย่างมากสุดผมก็ได้ห้าสิบนี่แหละ ยังไม่เคยขนาดหนึ่งร้อยยังไม่เคยได้สักครั้งเลยสุ่มเนี่ย โอ้ แบบ ก็รู้แหละดวงมันไม่ดีไงไอดีนะ เออ เมื่อไหร่จะแบบเฮ้ยเปิดมาได้หนึ่งพันเพชรอะโอ้โห ไม่มี ไอดีนี้นะฮะ ถ้าไอดีนี้ดวงดวงดีแบบ เริ่มมาดวงดีเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่ไอดีนี้ละมันต้องแบบ เกลือไปเรื่อยๆแล้วถึงจะค่อยๆดวงดีมา ก็มาแล้วผมสำหรับ All Star Summon นะฮะ ซึ่ง มันก็มันก็คือตู้รวม All Star นั่นแหละ แล้วมันก็จะรีเซ็ตนะครับผมใคร เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใครรอตัวไหนก็รอรอนะสำหรับตู้เซตนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็นเนี่ยเหรอเซเลีย อ่า นี่จูโน่ฮาร์ดมิรันดา เหรอ เนี่ยมันมีเวลาบอกตรงนี้นะครับผมเนี่ย ว่า อ๋อ ถ้าสุ่มนี่วันวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิบสอง ถึงวันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง ก็คือนี่คือเวลาของเขานะที่ได้ Fragment of อะไรเนี่ย ชื่อของมันที่มันเขียนอ่านไม่ออก <laughs> มันก็จะรีรีรีไม่รู้มันจะรีหรือเปล่านะหรือว่ามันจะเปลี่ยนแค่ไอตัว Fragment เฉยๆนะ Fragment คืออะไร Fragment ก็คือตัวนี้ครับผม ตัวไหนว่ามาที่ Awoken ก่อน อะไรตัวตัวไหนดี เอาเป็น ตัวไหนตัวนึงเนี่ยผมคือเนี่ยก็คือไอตัวเนี้ยเนี่ยคือ Fragment เนี่ยผม ไม่รู้ว่าเอามาทำไม แต่ก็มานะครับในเมื่อ All Star มาแล้ว ผมก็จะสุ่มให้ดูนะครับผมว่าดวงยังจะคงดีอยู่ไหม ไป ห้าสิบครั้งพอ ผมว่าในตู้นี้อยากได้อะไรก็อยากได้ฮาร์ดลัก <laughs> ลายัดเฮ้ยไม่ไม่ต้องหวังร้อยแล้ว ขอแค่เป็นลายัดก็ยังดี ลายัดลุงด้วย ขอเป็นฮาร์ดมาอย่างเงี้ย เออมาให้ลุ้นตัวเดียวด้วยนะ คือแบบมีสักสองหินลุงนี้ไม่ได้เหรอแบบเออเพิ่มแบบไอความน่าลุ้นเข้ามาหน่อย ไม่ใช่แบบอะไรวะ มาเห็นลุงหินเดียวก็แบบ ปิ้งขึ้นนิ้ว มิรันดาหรือฮาร์ดฮาร์ดฮาร์ด เขียวเขียวเหมือนกันเลย แต่ไม่อยากได้ไอตัวนี้ ไหนล่ะ เอ๊ะเห็นหัวเขียวๆก็ก็เห็นไหมนะครับแบทแมน เห็นหัวเขียวๆก็นึกว่าจะได้ อีเกิลนะครับผม มาทำไม ใช่ไหมตู้นี้มี heart ใช่ไหมดูก่อน เผื่อเปิดผิดตู้ขึ้นมายุ่งเลย มานะครับผมมันน่าจะเป็นแค่ fragment แหละ นี่ไง Dragon Score Loic มาแซก number two ลีอันเดซี่ฟีดก็ลิเซ่เดอะเฟสมา อัลแฟนเอ็นโคโค่แอนนา อะไรเนี่ย <laughs> ออแกนแดดบูลี่เจราเฟรีฟซีแคทเซเลียแอดนอนลินะเชน มาเซออมิเซลเซเตโรซี่จิวอวนา อินฟิดาชิราชิ เซล็อก มีเบอร์วิกด้วยนะ รวมจริงๆ มีไอ ลิโอล่าด้วยเททิสด้วยวอกก็มีนะครับผม ดูกด้วย โรเซสตาลีโอนี่ ทามาเอะ พิซซ่า ก็คือเป็นตู้ที่มีทุกอย่างจริงๆ ตู้เกลือดีๆ ตู้หนึ่งเลยเนี่ย จูโน่ ฮาร์ด มา เดี๋ยวค่อยลองสุ่มอีกทีหนึ่งแล้วกัน เอาไป อันนี้คือตั๋วดีมนะครับผม ก็ หาจากไหนเติมนะครับผม นี่ก็เหมือนกันนะฮะ โอเค ผมก็ไม่เติมนะ เลิกเติมละ มา สุ่มสามสิบเพชร เอาอาวุธ ยิงไปหมดแล้วก็ขอให้ได้ ทู อาร์ ของอะไรสัก ไม่ใช่ ทู อาร์ ดิ ที อี ของอะไรสักอันหนึ่ง แต่ขอไปกล่องทองเยอะๆ โอ้ อะไรเนี่ย บ็อกจออาร์ชอน โอเค ทู จริงๆด้วย ตัวอะไรวะ บัฟฟี่ นี่ไงปีใหม่เราเชื่อจะดวงดีนะฮะ ผมมีทูของอันคาร์ดหรือยังวะมา มีอยู่สองร้อยเพชร กับที่มันแจกนี่อีกห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ สุ่มให้พักหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วกัน เดี๋ยวเก็บไว้รอคอลแลบด้วย มา อ่า ถ้าลงอันเดิมเมื่อกี้สุ่มไปห้าสิบใช่ไหมมันก็เป็นสามร้อย สามร้อยแล้วผมไปเมื่อกี้ปุ๊บหนึ่งครั้ง สุ่มไปสัก ร้อยห้าสิบเพชรเนาะ มาครั้งที่สองครับผม มาดูกันว่าจะออกไหมฮะ เออ ถ้าเกิด ถ้าเกิดใครที่ยังมีเพชรน้อยๆหรือตัวยังไม่ค่อยครบ ไม่แนะนำให้เปิดอย่างนี้นะครับ มัน ไม่ได้การันตีจะออกอะ คือแบบมันออกยากมากเลยนะครับผม <laughs> ตัวอย่างเลยครับแบบนี้ ไป ถ้า แต่ถ้าเป็น ห้าสิบเพจนี่คือการันตีลุงหนึ่งตัวนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะลุงตัวอะไร โอ้โห หนึ่งร้อยเพชรนะฮะ ไปแล้วนะครับผม จริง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  นี่นะครับผม มา ครั้งสุดท้ายนะฮะ ปึ๊บ ผมสุ่มไปสองร้อยเพชรใช่ไหม รอบแรกแล้วตอนนี้สามรอบ โอ้โห <laughs> ไม่มีนะครับ ไร้วี่แววเลย แม้แต่ลุงก็ยังไม่มาเลยนะครับผม นี่นะฮะ ก็อย่าไปทำตามนะครับผม พอละ เดี๋ยวไว้ร้อยเพชร เอาไว้รอ collab มาสุ่ม collab ตู้หินแดงก็มีอะไรมาใหม่บ้างไหม ไม่มี มีแต่ตัวเดิมๆนะครับผม ก็ใครที่หวังว่าอยากได้ตัวอะไรก็ขอให้ได้ตามที่หวังนะครับผม มันก็เป็นปีใหม่แล้วขออวยพรเนาะ <laughs> ของผมก็ไม่ได้จะข้ามปีมาดวงก็ยังเหมือนเดิมไปแล้วครับ สามร้อยเพชรผม ครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็คลิปปีใหม่ไม่รู้จะทำอะไร <laughs> ส่วน ไอ ดี สองก็ยังอยู่นะครับผม ใครที่สนใจก็ทักมาทางเพจได้เลยนะครับผม ตอนนี้ก็ไปแล้วละ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน
Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.